ឆ្មាខ្លាចឆ្កែ
อ่ากิมชายคะแมวมีขนแข็งแข็งสั้นๆ
ឆ្មាមានរោមក្រាស់ៗ ខ្លីៗ។
โอเคค่ะคุณอาหวยคะแมวมีขนแข็งแข็ง ร่วงง่าย
ឆ្មាមានរោមមានរោមរឹងៗងាយនឹងជ្រុះ។
ค่ะคุณกิตคะแมวมีหนวด
ឆ្មាមានពុកមាត់។
มีหนวดค่ะมีหนวดค่ะโอเคต่อไปนะคะอ่าคุณสเกนเต่า เดินช้าๆเพราะขามันสั้นขาสั้น
អឺអណ្ដើកអណ្ដើកមានជើងខ្លីៗហើយអីគេមិញទៀតឆើ
เดินช้าๆเพราะขาสั้น
ដើរ
เดินช้า
ដើរ ដើរយឺតផកឆាន់ដើរយឺតព្រោះជើងខ្លី។
ค่ะคุณอาสไลแล้วคะม้าวิ่งเร็วเพราะขายาว
សុំម្ដងទៀតคุณគ្រូ
ม้าวิ่งเร็วเพราะขายาว
អឺសេះរត់លឿនដោយសារជើងវែង។
ค่ะ โอเคค่ะคุณซกหวยคะ หมา หมา เห็นผีก็หอน
អឺអឺឆ្កែ អឺឃើញខ្មោច អឺក៏លូ
ก็รู้ค่ะโอเคค่ะคุณอาหวยหมาเห็นคนก็เห่า และกัด
ម៉ាអស់ឆ្កែឃើញធំ
คน
មក
មនុស្ស។
มนุษย์
អឺមនុស្ស។ <laughs>